Omelet Kids Club อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ อยู่ช่อง Omelet Kids Club นะคะ วันนี้พ่อเอ็มมาซื้อทุเรียนให้ออมเล็ตเลยนะ
โตมาจะสิบขวบปีนี้ไม่อยากกินทุเรียน
งงนะ
แล้วมันก็ไม่ใช่ถูกๆนี่พ่อเอ็มก็จัดให้สองโลกระป๋อง
นี่ พ่อเอ็มจัดให้สองลูกให้ออมเล็ตเลยนะคะ ดีไหมดีกินไหม ดีกินไหม เดี๋ยวไปดูออมเล็ตนะแม่อูให้เขาไปเดินไปซื้อขนม ใครถามว่าออมเล็ตได้ตังค์ไปวันละเท่าไหร่ ออมเล็ตน่าจะได้ไปวันละห้าสิบบาท เฌอเบ็ทน่าจะสามสิบบาทนะคะ โอ้ยแม่อูหาไม่เจออ่ะเขาไปไหนกันก็ไม่รู้ ออมเล็ต เฌอเบ็ท อยู่ไหนกัน อยู่นี่เอง ออมเล็ต ได้อะไรบ้างลูก เธอซื้ออ๋ออันนี้เป็นของอุ้ย
แม่อูค่ะ
อันนี้ก็ซื้อ
เอาแม่กินตลอดไปเซเว่นอ่ะ
ออมเล็ตซื้อแบบนี้เลยเหรอลูก แล้วลูกกินคนเดียวแล้วน้องมีอะไรอ่ะ
หนูกินแบบพิเศษค่ะหนูกินอัน
น้องกินด้วย
เท่าไหร่คะ
นี้ หนึ่งบาทค่ะ
ไม่รู้ ไม่ได้ดู
ไม่ต้องดูราคาด้วยสิลูก ไม่ใช่ออมเล็ตจะซื้อทุกอย่าง
ร้อยจัดเต็ม
แม่อูบอกว่าจัดเต็มเลยค่ะขนมนิ้วค่ะ
ได้เลยนะ
เฮอร์ชี่มันแพง
เดี๋ยวพี่แม่ขนมนิ้ว
เอออะไรที่มันแพงลูกก็ไม่ต้องซื้อ
เอาขนมนิ้ว เอาขนมนิ้วชักเก็ตชักเก็ตเลย
พอแล้ว
ชักเก็ตคิดแตก
อะไรอีกไหมหมึกกรุบเอาไหม
ขอช็อกโกแลตเป็ด
ไม่มีรส
หมึกกรุบไม่มีสีส้มเลยนะ รอบนี้ที่นี่ที่กรุงเทพนะคะ แต่ว่าถ้าต่างจังหวัดก็จะมีเยอะหน่อยเนาะเรียนเนาะ
ที่ดีอ่ะ
เออพี่ตาก็ซื้อจริงอ่ะ
ของแพง มันคืออะไรข้างในคะ
เป็น
กระปุกออมสิน อยากได้ไหม อยากได้ไหม
พี่เอาเลย
กระปุกใหญ่เท่าไหร่ลูก เก้าสิบเก้าบาทป่ะ
แค่ไม่
ได้ก็สิบเก้าทำไมถูกจังอะ
ก็เป็นกระปุกออมสินแล้วก็ในนั้นไม่มีอะไรมั้ง
หนูอยากกินขนมเจเน่พัส
นี่ขนม
ลองดูดิว่าข้างในมีอะไร
วี อยากกินขนมเจเน่พัสวีหมาม่าตอนแรกวันนี้มีนะ
ขนม
ไม่มีแล้ว มีขนมอะไรอ่ะลูก
ตอนแรกวันนี้มี
ลองอ่านดิลูก
ขนมจีนไม่ชอบ
มาม่า
เอาไหมเอากระปุกออมสินไหม
เนี่ยมันจะอ่านยังไงเนี่ย เนี่ย เนี่ย มันจะอ่านยังไง
ไม่อุ้ไม่
อยู่ข้างหน้าดิลูกนะเห็นไหมนู่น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 เขาบอกว่า วอน
รสนม
อ่า ลูกอมรสนม เท่าไหร่ราคาเท่าไหร่คะ
สี่สิบห้าอันเล็ก อันใหญ่เก้าสิบเก้า
พี่เอาเลยไปเร็วๆ
เอาอันใหญ่ไหม
เอาเล็กพอ กินไม่หมด
ไม่ ตังเราเยอะไง เราจะได้ใส่
ได้เยอะเปลือง
แม่อูค่ะจริงๆเราตามหาเจนเน่ใช่ไหมเจ็บ
ออมเล็ตจะเอาไปใส่กระปุกอันเนี้ย
เต็มเลย ให้น้องให้น้องกระปุกหนึ่งคนละกระปุกไป อ้าวแล้วเวลาเราแกะ แกะอ่ะลูก ถ้าแกะไปทำไงอ่ะ ไหนดูดิ เอา อ๋อมันบิดได้
นี่เปิดฝา
มันเปิดได้ อ่ะ เอาไปคนละกระปุกลูก
อุ้ยแพงไปเปล่า
ไม่แพงหรอก
แม่อูหนูคือ
โอ้โห สภาพแบบนี้ไม่น่ากลัวหรอกลูก
พอแล้ว
ไปดูฝั่งนู้นดีกว่า อันนี้มีแค่นี้เหรอลูก ฮะ
พี่เอาเน็ตไปอีก
ลองไปดำดูดิว่าอันเนี้ยเท่าไหร่ ไปดูราคาให้แม่อุ๊หน่อย ออมเล็ต
ไปดูกัน
ไปดูกัน
หนูอยากกินป๊อกกี้หนูขอพี่เพชรไม่หยิบขนมป๊อกกี้ให้หนู
ออมเล็ตอ่ะซื้อแต่ของตัวเองแล้วกลัวเปลืองตังค์แม่อูนะ ก็เลยจะแกล้งน้องแบบเนี้ย ไม่ไม่ดูราคาก่อนอย่ายกไปยกมา เอาไปกินได้ ไปได้
ทีนี้อันเลยอยากกินน้ำสไปซ์
ไม่กินแล้ว สีเหลืองน่าจะอร่อยไหมออมเล็ต
ไม่อยากกินแล้ว
อร่อยไหม
รสเลมอนก็อร่อยแต่รสที่เฉลยให้เราเลยอะในรสเนี้ยรสเนี้ยเอ้ยอันนี้อันนี้รสอะไรองุ่น
ไม่สีเหลืองน่ากินมันเป็นคิตตี้ดิ
อยากกินขนมป๊อกกี้
อันอันนี้ปลาช็อกโก้แม่โอ้ยอันที่ออมเล็ตเลือกอะ
เหรอ
หนูอยากกินขนมป๊อกกี้
เหลือลายเดียวเลยปลาช็อกโก้
เดี๋ยวค่อยไปซื้อ
หนูอยากกินขนมป๊อกกี้
ไปไปดูทุเรียนดีกว่าเพราะเอ็มปอกเสร็จแล้วนะพ่อพ่อเอ็มซื้อให้เป็นพันเลยนะออมเล็ต
ไม่เอาป๊อกกี้ มามาไปเอาป๊อก
ทุเรียนแพงมากนะออมเล็ตรู้หรือเปล่า
เอาป๊อกกี้
ไม่
ก็ก็อันนี้มันน่าทุเรียนอะ
หน้าทุเรียนก็แพงไงลูก
พี่ไปไปแล้วนี่ไงไข่มามาต้องไงมามาอยู่นะ
เหมือนหมูเลย ไปไปหาไปดูป๊าป๊าซื้อทุเรียนให้เร็ว ขอบคุณพ่อเอ็มด้วยนะ
โอ้เพียบเลย นะกินกินที่เขาแกะให้
สีปานี่นี่นี่
ชิมชิมชิม
หยิบเลยหยิบเลย เนื้อมันติดเนื้อมันติดเอา แบ่งมามาด้วย
เอ้าลูก นี่นะ
โอ้โหชิ้นใหญ่
อืม เอาเลยลูก หวานค่ะ
อร่อย
อร่อยไหม
อร่อย
อร่อยนะ
ไปไหมสองเก้าเก้า
ฮะ
ของเด็กบุฟเฟ่
เอาไหมลูก
ไปจองไปจองได้เลย
กินไหมออมเล็ตมาไหม
อย่างอันนี้เขาผู้ใหญ่หรือเด็กนะแต่ผู้ใหญ่ใหญ่มั้งเนี่ย
กี่เซนพี่แมวถึงบ้านเป็นผู้ใหญ่
อยู่ปห้าเลย
พ่อเอ็มจะพา ออมเล็ตไปกินบุฟเฟ่ทุเรียนนะคะ
ไม่เอาเราเข้าไปบุฟเฟ่ต์ไม่คุ้มเดี๋ยวป๊าป๊าแบกเองป๊าป๊าได้น่าจะได้สามลูก
พี่เวทลูกยุบลูกปากยุบให้ลูกปากยุบ
แล้วโอ้ลูกลูกปากยุบ
มันจุ๊บนะ
ทุเรียนต้อง
แม่
ว่าให้ปากเลอะมากเลยปากขอปากนะ อืมใช่ กินอะไรลูกคอซอง
พาหนูไปซื้อขนมปังครัวซองหน่อย
พ่อเอ็มไปไหนก่อน
พาหนูไปซื้อขนมปังครัวซอง
อ๋อ
ไปพี่เอาไป ว่าหนูเอาออกก่อน
ไปตามพ่อเอ็มมา
พี่เอาเด็ด
ก็บอกว่าไปหาแม่อุ๊เลย
อ๋อเหรอ
พี่
เอาไหมอยากกินนี้ไหม
อยากกินขนม พี่ออมเล็ตไปเอาครัวซองแล้ว
เอานมไหมลูกเอานมไหม
ไปเอาขนมครัวซองไปเอาขนมครัวซอง
ไป ไปกันดีกว่า
สปีดทำไมเรียกสปีด
เฌอเบ็ทอยากกินขนมครัวซองเหรอ
เร็วสปีด มี มีหาลาแล้วหาลาแล้ว
โอเคเราได้ทุเรียนกันแล้วเนาะออมเล็ตอย่าลืมไปขอบคุณพ่อเอ็มนะ
อยากกินขนมปังกี้
ปิดคลิปให้หน่อยค่ะออมเล็ตสำหรับคลิปนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งให้ช่อง Omelet Kids Club ด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะเจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน
ต่อไปซื้อขนมปังกี้ก่อนนะคะ
นี่ทุเรียนออมเล็ตสมใจแน่นอน